สวัสดีครัับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคร บ
พบกับผมนายต้นตาล และพี่เทพภูวนันท์ของเราในช่วงซาวดีๆ
รีวิว
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้มี request จากทางบ้านครับว่าอยากจะให้ผมกับพี่เทพเนี่ยช่วยทดสอบทดลองเสียงของไมโครโฟนไร้สายจาก
ครับ
SOUNDVISION หน่อย
ครับ
ได้เลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ผมนำมาคือไมโครโฟนไร้สายจากค่าย SOUNDVISION ในรุ่น SU แปดเก้าศูนย์ดี
เก้าศูนย์ดี
นะครับท่านผู้ชมเป็นซีรีส์ยอดฮิตของเราและเป็น
ครับ
best seller
ถูกต้องครับ
ของเราด้วยครับท่านผู้ชมครับขายดีที่สุดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยทำความเข้าใจสำหรับมือใหม่นะฮะนิดหนึ่งนะครับไมโครโฟนไร้สายจะต้องมีสองส่วนประกอบหลักๆนั่นก็คือ
ขายดี ครับ Transmitter กับ Receiver ครับ
คือจะต้องมีเครื่องส่งและเครื่องรับนั่นเองครับท่านผู้ชมครับตัวส่งก็คือไมค์ตัวรับก็คือกล่องตัวนี้นะฮะเพื่อรับเสียงจาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
microphone
ครับผม
นะโอเคพี่เทพวันนี้ท่านผู้ชมบอกว่าอยากลองฟังเสียง
อืม
เออแล้วเราก็เลยจัดเต็มเลยเอาไมค์ลอยทั้งสามรูปแบบมาให้ลองกันมีแบบอะไรบ้าง
ครับ ก็แบบมือถือคู่ครับ
อืม
หนีบปกเสื้อคู่
นี่ปกเสื้อและ
แล้วก็คาดศีรษะ
อ่าขึ้นอยู่กับรูปแบบวัตถุประสงค์การใช้งานครับท่านผู้ชมครับ
อืม ครับ
นะฮะและวันนี้ในการบันทึกนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยผมกับพี่เทพบันทึกเสียงโดยใช้ไมโครโฟนของ SOUNDVISION
ถูกต้องครับ
ในการบันทึกเสียงเลย direct ตรงไปเลยท่านผู้ชม
Direct ตรงนะครับ
ไปเข้าเครื่องบันทึกเลยท่านผู้ชมนะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้ปรับแต่งใดๆมีปรับคือระดับ volume
volume ให้ balance เสียงนั่นเองนะครับจะได้ฟังง่าย
ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมจะได้ฟัง character ออกนะฮะใส่หูฟังฟังยิ่งชัด
ครับ ถูกต้องครับ
นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย
ครับ
สำหรับสเปคก่อนคร่าวๆพี่เทพแนะนำสเปคตัวนี้หน่อย
แน่นอนนะครับ อ่า SOUNDVISION SU แปดเก้าศูนย์ ก็ทำงานย่าน UHF
UHF
ซึ่งความถี่ก็เป็นความถี่ใหม่ล่าสุดครับคุณตาล
เป็นความถี่ใหม่ล่าสุดที่ทางกสทช
อืม
ได้ออกกฎหมายไว้นะครับว่าในย่าน UHF ตัวนี้ให้วิ่งอยู่ที่ แปดศูนย์สาม ถึง แปดศูนย์หก
ถูกต้องครับ
ครับผมตัวนี้
นี่ก็ใช้สบายใจละ
ใช่เลยนะพี่แล้วสเปคมีอะไรอีกพี่ทวนความเข้าใจหน่อย
ก็ นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ละช่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้มี
อืม
สอง ช่อง สอง Channel
อืม
นะครับ แต่ละ Channel ก็จะมี ยี่สิบ ความถี่ครับคุณตาล
นั่นเท่ากับว่าทั้งหมดมี สี่สิบ ช่อง
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับไมค์ที่แบ่งช่องได้เยอะย่อมได้เปรียบฮะ
อืม
ได้เปรียบยังไงก็คือไมโครโฟนที่มีช่องเยอะจะสามารถหนีช่องความถี่ได้หนีหนีตอนไหนในกรณีที่ว่าเราไปใช้แล้วเจอคลื่นแทรกคลื่นรบกวนหรือช่องตรงกัน
ต้องครับ อืม
จากผู้ใช้งานท่านอื่น
ไปจัดบูธอะไรเงี้ยนะ
ใช่เราก็ปรับช่องหนีได้
ฟุย ครับ
เนาะท่านผู้ชมนะ
ครับดีดีดีฮะ
หรือไปใช้ตามที่โรงเรียนสถานศึกษา
ครับ
นะเราไปเจอแบบว่าเราเปิดไมค์ขึ้นมาปั๊บเรากำลังสอนวิทยาศาสตร์เจอเสียงอาจารย์คณิตศาสตร์แทรกเข้ามา
อ่า อ่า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 
เราเราเปลี่ยนช่องหนีได้ท่านผู้ชม
ครับ
ไมค์ที่เปลี่ยนช่องได้ได้เปรียบ
ได้เปรียบนะ
ถ้าเราเปลี่ยนช่องไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ก็ยกกลับบ้าน ใช้ไม้สาย <laughs> อ่า
เศร้าเลย <laughs> ทีนี้
เศร้าเลย
ต่อพี่
<laughs> โอเค ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ สเปคกัน
อ่ามี ช่องความถี่เยอะแล้ว
อืม
ยังไม่พอ ตัวนี้มี auto scan ด้วยคุณตาล
auto scan อ๋อ อย่างที่บอกไปเมื่อปรับช่อง ปรับช่องได้เยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดใช้
อืม
auto scan ก็จะง่ายกว่านั้นอีก
ง่าย คือมันมันย่อยละเอียดไปอีก
ทำหน้าที่อะไรพี่ขยายความ
ก็ในกรณีที่มีความถี่ที่มันมันเยอะจริงๆอ่ะเวลาไปใช้งานตามศูนย์การค้าไปจัดบูธแสดงสินค้า
ครับ
ตัวนี้ auto scan เนี่ยก็จะสแกนความถี่ที่ใช้งานได้จริงนะครับที่ดีที่สุดตรงนั้นให้เราได้ เนี่ยตรงเนี้ย
สรุปง่ายๆก็คือว่าเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ย
อ่า
auto scan จะทำหน้าที่หาคลื่นความถี่หรือหาช่องว่างให้เรา
อืม ครับ
โอ้ท่านผู้ชมดีไหมล่ะ
อืม ดีดีดีครับ
ต่อพี่แล้วมีสเปคมีอะไร
โอเค หน้าจอสว่างสดใสแบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าจอที่แบบว่า
อืม
เป็น แอล ซี ดี ที่สดใส ที เอฟ ที
มันคือ
Thin Film Transistor ครับ
อืม
ทำให้เข้าถึงนะครับตัวเลขหรืออะไรฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจน
สรุปง่ายๆอีกอย่างท่านผู้ชมผมมองง่ายๆเลยคือใช้ใน indoor ก็มองชัด ใช้ใน outdoor ก็สู้แดดไหว
ถูกต้อง
อืม เยี่ยมไปเลยท่านผู้ชม
เหมือนเรียนมาเลย
<laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมา
แน่นอน
ต่อเลยพี่ มีอะไรอีกไหม
<laughs> โอเคนะครับ ที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากๆนะ ตัวนี้เป็นแบบ auto mute
ทำไมฮะ
ไม่เป็นระบบ auto mute ก็คือเวลาเราลืมปิดสวิตช์เนี่ยเราวาง microphone บางทีมันไปจ่อไปทางลำโพงอะไรเงี้ยเกิดเสียงหอนเสียงอะไรได้
เออ มันจะหอนเอาคือมันจะปิดเองงี้เหรอ
อ่าปิดเองในกรณีที่ขนานนะอย่างนี้นะพื้นขนานแบบนี้นะครับต้องต้องบอกก่อนพื้นขนาน
ไม่ใช่ว่าผมพูด ยังไงพี่ พื้นขนานวางกับพื้น
อ่าเราวางวางขนานแบบนี้
แล้วไมค์จะปิดให้เอง
ถูกต้อง
โอ้ ไม่ใช่ว่าผมพูดพูดอยู่แล้วมันดับไปเองนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือวางปั๊บ แล้วมันจะดับให้
อ่า
โอเค ต่อคือพอวางปั๊บ มันจะปิดไมค์ให้เองอัตโนมัติ
ถูกต้อง
อย่างที่บอกอย่างที่พี่พูดว่าเป็นแนวราบคือวางมาในแนวนอน
อ่าถูกต้องถูกต้องมันก็จะ auto mute เนี่ยมันจะก็ขึ้น auto auto mute แบบนี้
โอ้ พอเอามาพูดก็
ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปกดอะไรนะตรงนี้ไม่ต้องไปกดอะไร
ใช้งานได้ปิด ก็ก็ปิด mute โอเคโอ้ท่านผู้ชมเจ๋งมากเลย โอเค แล้วตัวนี้เห็นบอกแล้วกำลังส่งแล้วพี่
ก็มีสองแบบครับทั้ง low แล้วก็ high low ก็ประมาณห้า
มิลลิวัตต์
มิลลิวัตต์สูงก็สามสิบมิลลิวัตต์
high ได้ สามสิบมิลลิวัตต์ ก็ไม่เกินจากกฎหมายกำหนด แล้วก็เป็นกำลังส่งที่กำลังดี
อืม ก็ไปเลือกใช้งานเอานะครับ
ว่าจะเล่น high low
<laughs> High กับ low
อ๋อ
High ต้องให้เสียงออกให้ถูกแล้วนะ High กับ
โอเค โอเค
low นะครับ
ขอไปท่านผู้ชม แหมว่าพูดพูดสั้นไปหน่อย
<laughs> อ่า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 
นะต่อพี่ต่อ แล้วมีอะไรอีกตอนนี้
โอเคต่อไป
หรือว่าเราจะไปลองฟังเสียง
ลองฟังเสียงดูนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ชมฟังแบบมือถือแล้ว เดี๋ยวจะมีแบบนี่ปกเสื้อให้ลอง แล้วก็แบบคาดศีรษะให้ลอง
ครับ
ท่านผู้ชมความต่างในการใช้งานขึ้นอยู่กับความต้องการนะวัตถุประสงค์ในการใช้งานว่าเราจะใช้ไมค์แบบไหนในงานลักษณะไหน
อืม นี่เนี่ยอย่างมือถือของเราเหมาะกับอะไรบ้างคุณตาลสรุปไปตรงนี้ก็ได้
เอ้าก็งานพูดงานบรรยายงานประชุมนะฮะหรือ
งานพูดงานบรรยาย ร้องคาราโอเกะได้ไหม
เอาแน่นอนแล้ว
เออ
เนี่ยงานสำคัญเลยร้องคาราโอเกะ
แน่นอน แจ๋วเลยอืม
นะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยผมผมพูดกับพี่เทพว่าตัวเนี้ย microphone ตัวเนี้ยมันสเปคมันดีมากนะราคามันย่อมเยานะพี่เทพเพราะว่า
ร้านอาหาร
วัสดุวัสดุมันดี die case แล้วก็เบา
ไดเคสตัวนี้
แล้วดูดเสียงไวด้วย
ดี อืม
นะ ท่านผู้ชมแล้วเสาเนี่ยเนี่ยย้อนกลับมาดูสเปคเนี่ยเสาเป็นแบบ True Diversity นะช่วยกันรับสัญญาณ
เฮ้ย เนี่ยพอพูดถึงเรื่องนี้ก็ฉุดคิดไม่ได้ระยะการรับส่ง
ยังไงพี่ ใช่อย่างที่บอกไง
อ่าที่มองเห็นเนี่ยตัวเนี้ย ที่มองเห็นเสาอากาศแล้วก็ตัวตัว
กับ
transmitter เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรในที่โล่งแจ้งครับคุณตาล
สเปคได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและสัญญาณรบกวนที่อยู่ในพื้นที่
อืมในที่โล่งแจ้ง ถูกต้องถูกต้องครับอืม
นะท่านผู้ชมแต่ที่ผมกับพี่เทพเคยลองใช้งานตัวนี้ work
ครับ
นะไม่มีคลื่นแทรกไม่ฟอกแฟกคือใช้งานได้ดีมากอะนะฮะอย่างที่บอกเสาเป็น
ครับ ครับ ครับครับ
True Diversity ขยายความนิดนึงช่วยกันรับสัญญาณ
อืม ครับ
สัญญาณวิ่งเข้าเสาตัวไหนดีกว่ารับเข้าตัวนั้น
อืมมันดีอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
โอเค
เราลองใช้ไมค์แบบอื่นดูไหม
ลองใช้ไมค์แบบอื่นดูครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับพี่เทพใช้ไมค์รูปแบบที่สองละเป็น microphone แบบหนีบปกเสื้อหรือเรียกว่าลาวาเลีย
ครับ
นะท่านผู้ชมนะเนี่ย
มีปกเสื้อจริงเปล่า
เอาไม่ได้หนีบเลยอ่ะเอาหนีบเสื้อซะก่อนอ่ะโอเคพี่เทพเชิญเชิญเชิญ
เออ <laughs> ครับ
เอาละ ท่านผู้ชมฮะ อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานไมค์หนีบปกเสื้อแบบนี้เนี่ยเราเอาไว้ใช้งานในลักษณะที่ว่าต้องการที่จะซ่อน microphone เพื่อบุคลิกภาพ
อืม ครับ
สำหรับงานที่เป็นแบบงานสัมภาษณ์งานนักข่าว อะไรเงี้ยพิธีกรโฆษกหรืออะไรที่แบบต้องการ เก็บซ่อนไมค์ไว้อะ
ไมค์ ไมค์ประเภทนี้ก็จะให้ความไว รับเสียงได้ดี
ไว ไวการ set up microphone แบบหนีบปกเสื้อสำคัญนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันไวมากเลยแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ในการในการจัด microphone เนี่ยจัดให้ดีอย่าให้เสื้อผ้าเนี่ยมันไปเบียดบังมันจะกลายเป็นแบบคอกแคกคอกแคกฟอกแฟกฟอกแฟก
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะท่านผู้ชมแล้ว belt ตรงเนี้ยมันก็จะมี belt pack belt pack จริงๆเนี่ยก็จะซ่อนไว้ข้างหลังหนีบไว้ที่หนีบเข็มขัดเอาไว้
คาดเข็มขัด อะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะเออใช้งานง่ายน้ำหนักเบาด้วยตัวเนี้ย
ครับ
ชอบชอบชอบ
คุณภาพเสียง
โอเค
เทสอะไรยาวๆเลยไหม หนึ่ง สอง สามสี่
เช็คเช็คเช็คเงินสดเช็คเช็คเงินสด ทดสอบเสียงนะนี่คือเสียงจาก microphone หนีบปกเสื้อของ SOUNDVISION นะท่านผู้ชมกำลังส่งมันก็เหมือนกันนะพี่เทพ
อา ครับ ผมทดสอบระยะนิดนึง
ยังไง โถไกลมากเลยนะ
<laughs>
ห้องมีอยู่แค่นี้
ครับ
สเปคเหมือนกันครับ
สเปคเหมือนกันครับ
นะ low ห้ามิลลิวัตต์ high สามสิบมิลลิวัตต์
ก็ไปเลือกใช้งานให้ถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับผม
บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ
ยังไงพี่
และไอ้โลเนี่ยนะครับ เหมาะกับงาน ห้องแบบไหน ก็ห้องแคบๆครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ให้ไปกวนห้องอื่น ก็ ปรับต่ำๆไว้
ใช่ใช่คือพี่เทพกำลังจะให้นิยามว่าคืออย่างนี้ครับผู้ชมในกรณีที่ต้องการใช้ใช้กำลังส่งแบบ low เนี่ยถามบางคนอาจจะพูดว่าเอ้าก็ปรับปรับ high ไว้สิ
อืม
ก็ปรับให้มันแรงไว้ก่อน
ครับ
ใช่ท่านผู้ชมแต่ในกรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยมี microphone หลายชุด
ถูกต้อง
แนะนำ
เหมือนมหาลัยโรงเรียน
และอยู่ในพื้นที่เดียวกันอ่ะใกล้ๆกันอ่ะ
อืม ครับ ครับ
นะท่านผู้ชมให้ใช้กำลังส่งแบบ low ก็พอเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปกวนข้ามช่องหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่ใช้ไมค์อยู่ด้วยกัน
อืม อืมถูกต้อง ถูกต้อง เนี่ยแหละครับสำคัญ
หรืออีกแง่มุมหนึ่งก็คือเอาไว้ประหยัดแบตเตอรี่พูดนานๆยาวๆยังไงกำลังส่งแบบ
ถูกต้องครับ ครับ
low เนี่ยก็ประหยัดแบตได้มาก
ถ้า High ก็ใน ในลักษณะพื้นที่เราใช้งาน ชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ย พื้นที่กว้างๆนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ปรับ High ไปนะครับ
อ่ะนะท่านผู้ชมนี่ก็คือเนี่ยเขาทำมาให้เป็นตัวเลือกนะ
อืม อ่ะ
มีประโยชน์อยู่มีเงื่อนมีเขาเรียกมันมีเงื่อนไขรูปแบบความมีความหมายของมันอยู่
ครับ ผมอยากจะเป็น ออเปอเรเตอร์ละ
ยังไงพี่ เอ้ยผมอยากเป็นนักร้องเกาหลี
นี่มีอีกตัวหนึ่ง อ่า เนี่ย K-pop อ่ะ ลองดูสิ
โอเค ลองแบบนี้บ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือไมค์แบบ นี่ร้อง ใช่เหรอ
นั่นนี่ <laughs> คุณตานี่
สวัสดีครับ test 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 เข้าเข้าโอ้ยตัวนี้เข้าดีด้วย
ครับ one two check one two ตัวนี้เข้าหรือยัง
ของพี่เทพไม่เห็นขึ้นเลย
one two
เปิด volume หรือยัง
one two ท่านผู้ชม ปิดไว้นี่เอง
สวัสดีครับ ทดสอบ โอเคท่านผู้ชมมาต่อกันเลยสำหรับ microphone แบบที่สามหรือแบบคาดศีรษะนั่นเอง
K-pop K-pop
ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นนักร้องเกาหลี
อ่าฮะ
นะ หรือเป็นแบบพวกแบบพวก present สินค้านะผู้ชม
อ่าครับ
นะ ให้ความ smart บุคลิกภาพนะ เออ เจ๋งมากเลยแล้ว
สีนี้มันก็จะเข้ากับเนื้อของเรานะ
สีเนื้อเออ
สีเนื้อ
แล้วมันบาง เบาสบายมาก
เบามาก
คล่องตัวมาก
คือมันไม่หลุด
แล้ว
บางคนมีคำถามว่า
ใช่
เฮ้ย มันจะหลุดไหมอะไรเงี้ย
ไม่หลุด แล้วเสียงมันไวมาก เพราะว่า
ครับ
microphone เขาอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงใกล้ปากเราอะ
ใกล้อะไรกับไล่ปากเรา
ท่านผู้ชมจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมกับพี่เทพแนะนำเลยนะ ถ้าไมค์ตัวนี้เนี่ย ยังเขาเรียกว่าไง ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนัก ผมว่ามันดีมากเลยนะ
ดี
เออ
เฮ้ยครูเต้นแอโรบิกนี่ผมว่า
แล้ว
เอาอยู่นะแบบเนี้ย
สบายเลย
ไม่หลุด มันแน่นนะ น้ำตาลกระชับ
เออ
เนี่ย มันกระชับมาก
กระชับมากเลยท่านผู้ชม เออ เป็นนักร้องไม่พอเป็นแบบครูครูสอนแอโรบิกส์ก็ได้
อ่าสโมสรสุขภาพเนี่ยผมว่า
ใช่ แต่ถ้าความรู้สึกผมผมใส่แล้ว
แจ๋ว
โอ้โห แบบ อยากจะแบบเป็นหนุ่มเคป๊อปเลยอะ
อ่ะ ไหนไหนไหน
แต่หุ่นไม่ให้
<laughs> อ้าวเคป๊อปแบบสมบูรณ์ก็มีนะ
ท่านผู้ชม
แบบท้วมๆนิดนึง
พี่ก็ ผมเป็นเด็กสมบูรณ์นะผู้ชม จะหาขวดซีอิ๊วขวดหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่
นะท่านผู้ชมนี่เป็น character ของเสียง microphone แบบคาดศีรษะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าเนี่ย มันไม่มันมันติดกับหน้าเราเลยเนี่ย
มันคล้องหูนะแบบกระชับมากครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมผมชอบนะ ผมกับพี่เทพชอบคือแบบไม่ต้องถือ
ก็ให้ไปเลือกแหละครับผม
หรือ ไม่ต้องแบบหนีบแล้วมันก็แค่เนี่ย อันเนี้ยผมชอบนะ
ก็ไปเลือกก็ไปเลือก
ใช่อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานของเราว่าเราต้องการใช้งานในรูปแบบไหนท่านผู้ชมเอ่อท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่แน่ใจหรือว่าสนใจนะ
ครับให้ตรงกับการใช้งานของเรา อืม ครับ
ไม่แน่ใจว่าเสียงดีจริงเปล่าแบบที่คุณตาลเทพลองมาลองทดสอบได้นะ
มามาลองแบบตัวจริงเสียงจริงเลย
ใช่เลยท่านผู้ชมที่ที่ช็อปหน้าร้านของเรา ซึ่งทางทีมงานของเราดูแลเป็นอย่างดีในเรื่องของความสะอาดในช่วงนี้ท่านผู้ชมนะทำความสะอาดกันทุกวันฆ่าเชื้อกันทุกวันท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือในเบื้องต้นนะ สอบถามข้อมูลนะครับ ผ่านทางเฟซทางไลน์ของบริษัทได้นะครับ
อืมแอดมาคุยกัน
โทรศัพท์มาหากันก็ได้ท่านผู้ชมตอนนี้นะ
ดีครับ
โอเค ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับตัว SOUNDVISION เอส ยู แปด เก้าศูนย์ดีครับ
เก้าศูนย์ดี ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจอีก Product หนึ่ง
อ้อมอกอ้อมใจนะครับ
นะ ยังไงขอบพระคุณนะครับ วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
กล้องนี้ด้วย เย
ปิด้แล้วครับ
ครับปิดแล้วเหรอ ขอบคุณครับ